ค่ะเพราะว่าไปหาคุณหมอปวดเข่านะคะ
อืม ครับ ครับ
มันปวดแล้วก็มันก็แบบเข่าตึงตลอดเลยนะคะก็เลยไป
ทั้งสองข้าง
ข้างเดียวข้างขวาค่ะ
เอาเป็นข้างขวาก่อน
ค่ะก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอก็มาตรวจเช็คดู แล้วก็พบว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
อืม
ปวดแล้วคุณหมอก็ให้ยานะคะ
ทานเป็นประจำ
ใช่ค่ะไป 2 ครั้ง
ยาที่คุณหมอสั่ง
ใช่ค่ะไป 2ครั้งแล้วหลังจากนั้นเอ๊ะมันไม่ดีขึ้นเลยไปฝังเข็มมาเกือบ10
เออ
ครั้ง
ครับ
พอหลังจากนั้นก็มันก็ไม่ดีก็เลยหยุดได้ข่าวว่ามีสมุนไพรแบบดีๆที่จะทานแล้วทำให้เราดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นก็เลยไปเปิดเว็บไซต์ดูนะคะพอหลังจากที่เปิดดูแล้ว เปิดหลายรอบค่ะเราดูเรื่องข้อเข่าอย่างเดียวเลยคือเราไม่ได้เชื่อง่ายๆแล้วใครมาบอกก็จะเชื่อทุกเรื่องไม่ใช่นะคะ
ครับ
ต้องพิสูจน์ค่ะแล้วต้องมีผลงานวิจัยรองรับนะคะ
อืม โอ้
แล้วก็ต้องดูว่าคนที่เขา ปวดเข่าแล้วเขากินแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ
อืม อืมอืม
ก็ไปพิสูจน์ดูแล้วผลปรากฏว่า หลายคนนะคะที่มีประสบการณ์แล้วมาเล่าสู่กันฟังเนี่ย
ครับ
มันก็ได้ประโยชน์กับตัวเราด้วยเราก็มีบุญที่ว่าไปเปิดเจอพอดีนะคะหลายท่านไม่ใช่เจอท่านเดียวเราเชื่อเลยไม่ใช่
อ่า
แล้วไปดูผลงานวิจัยด้วยค่ะ
ต้องฟังศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองด้วยสอบถามจากผู้รู้ด้วย
ไปเปิด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพอไปเปิดดูแล้วน่าเชื่อถือนะผลงานวิจัยของอาจารย์พิเชษฐ์กับคณะเนี่ย
ต้องทดลอง
ต้องทดลองด้วยตัวเองนะคะพอทานเป็น1 สัปดาห์ ไอ้ที่อาการที่เราเคยปวดเข่านะคะ
อืม
แล้วทำไมมันดีขึ้น
ครับ
ปกติยืนทำกับข้าวเนี่ยประมาณสัก10 นาทีเข่าตึงค่ะ ก็หลังจากที่1 อาทิตย์มันก็ดีขึ้นนะคะ
ครับ
ตึงเข่าก็ไม่ตึงแล้วยืนทำกับข้าวได้ตลอดไม่ต้องรอนานนะคะ
อืม
พอหลังจากที่ดีขึ้นเราก็เลยลดปริมาณนะคะประหยัดเงินค่ะ <laughs> ประหยัดเงินนะคะ
<laughs> คือแสดงว่าได้ผลแล้วล่ะ
ใช่ค่ะออกกำลังกายก็ได้เมื่อก่อนไม่ได้เลยนะคะเมื่อก่อนนี่ชอบเต้นฮูลาฮุปนะคะ
อ่าฮะ
พอรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็เลยกินไปเรื่อยๆมาวิจัยเนี่ยก็จนปัจจุบันนี้สบายมากเลยค่ะเต้นฮูลาฮุปได้เลยค่ะ
ครับ ได้ออกกำลังกายได้
เคยไป ที่อนามัยนะคะเขาบอกว่าเต้นฮูลาฮุปเป็นไหม เราบอกเป็นก็บอกให้ลงชื่อไว้ตอนแรกเราก็ไม่ทราบว่าเขาจะให้ไปแข่ง
อ๋อฮะ
อ้าว พอลงชื่อไปเสร็จเราก็บอกไม่ลงแล้วมีแต่พวกรุ่นๆทั้งนั้นเลยพวกอายุประมาณ60กว่านี่ไม่มีเลย
ครับ
<laughs> เสร็จแล้วผลปรากฏว่าได้ค่ะ
อืม
ประมาณ10 นาที
โอ้โห
ก็เยอะนะคะแล้วนานมากผลปรากฏว่า เราก็ได้เข้ารอบ1 ใน 3ไป
ก็เข้ามาจนถึง1 ใน 3แล้วนะครับจากเดิมเนี่ยแค่ยืนทำกับข้าว10
ใช่ค่ะ
นาทีก็ยืนไม่ไหว
แย่แล้วค่ะปัจจุบันนี้ดีค่ะดีมาก
ทุกวันนี้ ยังออกกำลังกายได้ทุกวันนี้เดินเหินได้ดีขึ้น
ค่ะดีมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างเดินไกลๆเนี่ยเมื่อก่อนต้องเดินแล้วต้องพักนะคะเวลาไปจ่ายกับข้าวหรือไปซื้อของตามห้างเนี่ยเราก็บอกเราไม่ขอไปนานๆหรอกแล้วเพราะเมื่อก่อนเราเป็นนี่ด้วยค่ะรองช้ำ
ครับ
มันก็เดินนานๆไม่ได้ปัจจุบันเนี่ยรองช้ำก็ไม่มีนะคะ
อ๋อ ครับ
นิ้วล็อกก็หายนะคะ
อืม
เป็นหลายเรื่อง <laughs> แล้วปัจจุบันนี้เรื่องข้อเข่าเนี่ยดีมากเลยค่ะปัจจุบันนี้ก็ยัง ทานแคปซูลอย่างเดียวนะคะบางโอกาสที่เป็นแล้วเป็นหวัดเป็นอะไรเงี้ยเราก็สามารถจะดื่มน้ำมังคุดทำให้เราดีขึ้นด้วยร่างกายแข็งแรงค่ะ
ครับ นี่เป็นเรื่องดีนะครับสำหรับผู้สูงวัยในการที่จะดูแลสุขภาพนะครับต้องขอขอบคุณคุณสมจิตเกษรบัวมากครับขอบคุณมากครับ
ก็มาม่าเป็นมา2 ปีแล้วนะ
เจ็บยังไงบ้างฮะเจ็บ
เจ็บเจ็บแบบเดินไม่ได้เลยล่ะ
เดินไม่ได้
เออเดินไม่ได้
ไปหาหมอไหมฮะ
ไป
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
หมอบอกว่าเข่าเสื่อมเข่าเสื่อมต้องผ่า
เข่าเสื่อม ต้องผ่าอย่างเดียวเลย
ใช่ บอกไม่ผ่า
มาม่าเขาบอกไม่ผ่า
ไม่ผ่า <laughs> กลัว
แล้วทำไงฮะหมายถึงว่าเจ็บก็เจ็บ
ไม่ถึง ก็ทำก็ เจ็บก็เจ็บก็ต้อง
เดินได้ไหม
เดินเดินไม่ได้เดินได้นิดนิดหน่อยหน่อยแล้วก็เวลาไปห้างก็ต้อง ใช้รถเข็น
อยากนั่งไหม
ไม่อยากเลย ใช่
ก่อนหน้าที่เราจะ
ทรมานนะ
ต้องนั่งรถเข็นเนี่ย เรายังเดินได้
ได้
เห็นคนอื่นนั่งรถเข็นแล้วรู้สึกยังไง
จ้า อุยังนึกเลยโอ้โหทำไมถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
เออ
เออ
พอวันที่ตัวเองเจอกับตัวเอง
พอมาโดน เจอกับตัวเองโอ้โหถึงจะรู้สึก ไม่สบายหรอก เวลาเขาเข็นเราไปนะเขาจะเข้าไปดูอะไรเขาก็ทิ้งเราไว้ข้างนอกแล้วเขาเข้าไปดูกัน <laughs> เออใช่เราก็นั่งอยู่นั้นแจวอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใครเป็นลูกหลานเนี่ยนะ รู้หรือยังว่าไม่ใช่ว่าทรมานที่แบบว่าเดินไม่ได้นะทรมานที่ทิ้งฉันไว้ข้างนอก
<laughs> ทิ้งเราไว้ข้างนอกนะนอก
ไอเราอยากจะไปเองก็ไม่ได้
ใช่
อะไรที่เราอยากสนใจอยากจะเข้าไปใกล้ๆก็เข้าไม่ถึง
ไม่ถึง
ส่วนอะไรที่ลูกหลานอยากจะไปมันก็ทิ้งเรา
จ้า
เฮิร์ตเลย
เฮิร์ตมา
น้อยใจนะ
น้อยใจ
แอบร้องไห้ไหม
ไม่กล้า
เดี๋ยวมันทิ้งเราอีก
<laughs>
<laughs> แล้วหมอม้าทำยังไงครับที่จะทำให้
มาม่า
อาการเจ็บปวดมันทุเลาลงไปบ้าง
ก็เอายาทา
ก็ได้แต่ทายา
ฝังเข็ม
นวดไหม
นวดก็นวด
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 ก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น คุณต้นไปนวดครั้งหนึ่งนะ1,000 กว่าบาทนะ
เออเออ
เออ เนี่ยครั้งหนึ่ง1,000
อ่าฮะ
กว่าบาท
ก็นี่ต้องไปทุกๆเดือนก็ต้องไปอย่างนี้ทำ
ใช่ใช่นี่ตอนนี้ไม่ไปแล้วช่วงนี้ไม่ไปแล้ว
ช่วงหนึ่งชีวิตก็มีคนมาแนะนำให้รู้จักกับงานวิจัยของอาจารย์พิเชษฐ์
ปีเตอร์อา ของคุณวิเชษใช่
ทำไมถึงกล้าลอง
เห็นคุณต้นน่ะ
อืม
เห็นคุณต้นกับ อาจารย์เสรีอ่ะ
อ๋อเห็นผมในรายการโทรทัศน์อ่า
ใช่ใช่
ฮะ
ก็
อยากลองดู
น่าเชื่อถือ
เออแล้วลองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ลองพอลอง4 วันนั้นเห็นผลเลย ดีขึ้น
คือ
ลุกก็โอเคขึ้นดีขึ้น
อืม
คุณต้น มาม่าลืมคิดไปว่าตัวเอง76แล้วว่า ไปเดินตั้ง4 กิโล
โอ้
โอ้
หมายถึงว่าเดินเดินเดินเล่นหรือว่าเดินแข่งฮะ
เดินเอาเดินเดินออกกำลังไง
อ๋อเดินออกกำลัง
ใช่
คือลืมตัวว่า 76เดินไปสัก4กิโล
ใช่ 7 4 กิโล
แล้วพอไปถึงเส้น
ขาไปโอเค
ขาไปโอเค
ขากลับไม่ไหวแล้ว
คน30กว่า4กิโลก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะแต่หมอม้าลืมตัวเลย
แต่ครับ ลืมนึกไป
แสดงว่าตอนเดินมันไม่ได้รู้สึก
ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรไม่เจ็บ
เจ็บ ไม่เจ็บ แต่มาแค่ตอนขากลับที่รู้สึก
ไม่ไหวแล้วมันเมื่อยแล้วตึง
เมื่อย มันเมื่อยและตึงนะฮะ ก็ได้ลองทานดู
ทานดู
ใครเป็นคนจัด ให้ทานเวลากินนะฮะลูกหลานหรือว่าอาม่าเป็นคนทำเตรียมเอง
หมอมาเตรียมเอง
ก็เตรียมเอง มีกลับไปหาหมอบ้างไหมฮะ
ไม่ต้องหาแล้วเราไม่เจ็บไปหาทำไม
<laughs> ไม่อยากรู้เหรอว่ามันดีขึ้นเพราะอะไรอาจารย์ใส่อะไรลงไปข้างในหรือว่าเข่าเรามันเป็นยังไง
ไม่เจอหมอเดี๋ยวหมอบอกป้า ไม่ผ่านแล้วเหรอบอกเอ้ยดูเดินสิ แกเลยหัวเราะเลยแกบอก
แกยังจะชวนผ่าอยู่อีกนะ
ใช่
เออ
มา แล้วน้องหมอประจำที่หาทุกเดือนหาแกทุกเดือนปั๊บอามาเป็นเบาหวาน
ครับ เบาหวานก็เป็นด้วย
เป็นด้วย
อ๋อ
เราหมามาก็ เอาไปให้แกดู ว่าเนี่ยหมามากินตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
กินตัวนี้เป็นอะไรบ้าง
ใช่ใช่
ทานได้ไหมอันนี้เป็นเรื่องนี้
แกบอกโอเคโอเคเลยเอาก็เอาแกบอกเดี๋ยวป้ากินแล้วขวดเปล่าเอามาให้ผมหน่อยนะ
ครับ
บอกได้แล้วเอาขวดเปล่าไปให้แกแล้วก็เอาโบชัวไปให้แก
เออ อืมอืม
แกบอกว่าบอกแกว่า คุณหมอ ช่วยแบบว่าเอาบุญนะให้กับคนที่เขา
อ๋อ จะได้บอกคนอื่นด้วยอืม
เอาบุญ ใช่ใช่ เอาบุญแล้วแกก็ช่วยทำให้
ซึ่งหม่าม้าเองก็ได้บอกกับคนอื่นด้วย
ใช่เยอะเยอะคุณต้น
ที่อยู่ ในเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันมีไหม
ใช่ใช่
เขาได้ลองกินดูไหมฮะ
ลองดีกันทุกคนเลย
อ๋อเห็นบอกก็ตอนนี้กลายเป็นประชาสัมพันธ์ไปเลย
ดี ไปไหนเราช่วย
<laughs> และนอกจากนั้นยังได้ผลข้างเคียง
แบบ ได้บุญด้วยได้บุญได้บุญ
เห็นบอกว่าเบาหวานก็ดีขึ้นด้วยฮะ
ดีขึ้น คุณต้นมาม้าแล้วเบาหวาน250
เบาหวาน250น้ำตาลสูง 250
ใช่
พอหลังจากเริ่มทาน
เริ่มทานมา เดือนแรก เหลือ142
ตอนนี้แหละครับ
นะพอมาถึงตอนนี้เนี่ย127
โอ้ยจ้า
โอ้
น้ำตาลก็ลดลง
ลดลง
ร่างกายก็มีกำลังวังชามากขึ้นเออ
ค่ะ ขาก็ไม่บวม
โอ้ขาไม่บวมด้วย
ขาก็ไม่บวมด้วย
แข็งแรงขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะไหมฮะ
โอ้ยไม่เคยเป็นหวัดเลย
อ๋อ
โอ้
นี่คุยทับเลยนะฮะใครที่ป่วยบ่อยๆนี่ลองมาดูหมอม้าแล้วกัน <laughs> เออเออ
ไม่เคยเป็นหวัดเลยจริงๆสบายตั้งแต่ได้อาหารเสริมอันนี้
คิดไหมว่ามันจะมีอาหารเสริมอะไรที่ดีอย่างนี้มาก่อน
ไม่คิด จะว่าใช่เลยแค่ผลไม้
เออ
ใช่ไหม
อ่าฮะ แล้วทุกวันนี้ล่ะครับรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกผลไม้ยาวิเศษ
<laughs> กลับรู้สึกว่าผลไม้เป็นยาวิเศษนะฮะเอาละก็ขอให้ม้าสุขภาพแข็งแรงอยากอยู่ถึง100
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ปีไหมฮะ
ไม่อยากหรอกไม่อยาก
เอาไม่เอาแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาสัก80
เอาสักเท่าไหร่ฮะ
80ก็พอแล้ว
80นี่เหลืออีก4 ปีนะ
โอ้4 ปีก็โอเคแล้ว
ยังอยากเห็นอะไรอีกไหมฮะ
จะไม่อยากแล้วไปมาหมดแล้วนี่
ไปมาหมดแล้ว <laughs> นี่ต้องถามลูกหลานลูกหลานอยากให้อยู่เยอะๆนะอารมณ์ดีอย่างนี้ด้วย
อ๋อใช่ใช่แล้วก็
90นะ90
90ต่อรอง 90
เอาขาดตัว95แล้วกันนะ อีกนิดนึงนะแถมหน่อย100นะ
อาจารย์โอ้ย100ไม่เอาหรอกหนูตะบันน้ำกิน
ทำไมอ่ะ เลขสวยนะฮะ
ตะบันน้ำกินแล้วอาจารย์
ไม่เป็นไรเราไม่ตะบันลูกหลานตะบัน <laughs> ครับขอบคุณหมามากครับ
ค่ะ